สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาย้อน วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ เลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่ง ใน งวดตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือในปี หกเจ็ด ที่ผม พูดไปในคลิปก่อนว่า เลข ศูนย์หกเก้า นี่เป็นเลขมหัศจรรย์ เขาจะมาสลับกันมาในเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ตั้งแต่งวด สิบเจ็ด มกราคมจนถึง สิบหก กันยา หกเจ็ด ก็คือทั้งปี นะครับ ออกมาแล้วประมาณ สิบเจ็ด งวด เลขศูนย์ เลขหก และเก้า สลับกันมา สิบหก งวด ไม่มางวดเดียว งวดสุดท้ายนี่ก็ยังปรากฏมา หกหกสอง นะ เลขหกก็มาสองตัวเลย นะครับ อืม ก็ ก็ยังถือว่า ศูนย์หกเก้า เนี่ย ก็ยัง ครองตำแหน่งที่มาประจำสลับกันมาอยู่ แล้วมาทิ้งสองตัว สัญจรไปร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็มา หกศูนย์หก หกก็สองตัวอีก อันในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ผมเกรงว่าจะมาหกหกอีก ไม่รู้มาหกหกหน้า หกหกหลัง หรือว่า เออเขาเรียกเลขหาม เออ นะครับ หกหน้าหกหลังอะไรเงี้ยนะครับ เออ มันก็ น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะมาสองตัวอีกหรือเปล่า หรือว่า จะเป็นเลขศูนย์หรือว่าเลขเก้ามาแทน นะครับ แต่ได้ข่าวก็งวดก่อนเนี้ยเขาบอกก็จะมาเบิ้ล มันก็มาเบิ้ลจริงๆนะ หกหก อืม แต่ว่ามันเป็นเบิ้ลหน้า แต่งวด งวดที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย มันจะมาอีกไหม เออ แต่ถ้าเราดักไว้มันก็ไม่เสียหายนะ ก็คือ ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้มันมีโอกาสถูก รางวัลที่หนึ่งได้เหมือนกันนะ เออ ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็ไปลุ้นเลขท้าย สองตัวสามตัวได้ เพราะว่าหก เก้าแล้วศูนย์เนี่ย มันก็มาข้างล่างบ่อยนะ เออ เมื่อก่อนมันก็สลับกันมานะ หกกับเก้าเนี่ย แล้วก็ศูนย์เนี่ยสลับกันมาอยู่นะครับ เออ ผมก็เลยเอามาพูดคุย วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ มันก็ยังมาอยู่นะ ทั้งๆที่เป็นงวดที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วมันก็ยังมาอยู่ โอ้โห มันมาติดต่อกันถึง สิบหก สิบเจ็ด งวดนี่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเลขหกเนี่ย มัน มันมามากกว่า เขาเนาะ คือเลขหกเนี่ยผมก็แปลกใจถ้าเลขศูนย์เลขเก้าผมไม่แปลกใจเพราะว่าเลขศูนย์ดาวมฤตยูเนี่ย เขาเป็นอากาศธาตุแล้วเขาก็ลอยอยู่ล่องลอยอยู่เนี่ยโลกมีแรงดึงดูดเขาก็มีโอกาสมานะลูกกลมๆหล่นลงมา ดาวเก้าเขาเป็นวิญญาณธาตุเนาะก็เหมือนกับเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขของเออ เออวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็มาบ่อย เนาะอืมเลขศูนย์อากาศธาตุเลขเก้าวิญญาณธาตุก็มาบ่อยก็มาด้วยกันด้วยนะ เออแล้วเลขหกเนี่ย ไม่รู้มายังไงมาทุกงวดมามากกว่าศูนย์กับเก้าอยู่เนาะเออ ในปีเนี้ยปีหกเจ็ดเนี่ย ผมเชื่อว่าจนถึงปลายปีเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเลขหกเลขศูนย์เลขเก้าก็ยังมาอยู่นะ ผมคิดอย่างนั้นสมมุติว่างวดหน้าไม่มาเนี่ยผมว่างวดต่อไปก็ต้องมา เออ อันนี้เขาไม่เว้นเลยนะมีเว้นงวดเดียวอ่ะที่ออกสี่แปดหนึ่งไงผมจำ คร่าวๆเนี่ยครับคล้ายคลับคาอยู่ แต่ว่า งวดอื่นมาหมดสลับกันมาศูนย์หกเก้าเนี่ยโดยเฉพาะหกเนี่ยหกมาเบิ้ลเบิ้ลบ่อยมากหกศูนย์หก หกหกสอง หกสองหก เนี่ย เนาะทุกทีหก หกเนี่ยเขาจะมากับเลขคู่นะมากับเลขศูนย์ หกศูนย์หก มากับเลขสอง หกสองหก หกหกสอง คราวหน้าถ้าเข้ามาเขาจะมาเลขคู่อีกไหมไม่แน่นะอาจจะมาเลขคู่หรือเลขคี่ก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมตรวจสอบหกเขาชอบมากับสามนะ เออถ้าถ้าเข้ามาเดี่ยวๆเนี่ยเขาจะมากับสามคือ หกศูนย์สาม ศูนย์หกสามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาบ่อยเนาะเออถ้าเรา ทิ้งไว้เป็นหกหกสาม สามหกหกอะไรเงี้ยเออ งวดนี้อาจจะเป็นหกหกก็ได้เนาะ เอออาจจะมาข้างหลังก็ได้หรือว่าอาจจะมาหามอีกก็ได้เป็นหกสามหกอะไรเงี้ย เนาะ อืม ผม ผมเนี่ยผมคิดว่าผมจะซื้อลอตเตอรี่เกี่ยวกับเลขหกหกเนี่ยคือซื้อไปเรื่อยๆอ่ะ เออมันต้องมาอีกผมคิดอย่างนั้นนะเนาะ ถ้าไม่มาหกหกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเก้าเก้า หรือว่าศูนย์เก้า หรือว่าศูนย์ศูนย์ เนาะ เพราะเลขสามตัวนี้มาบ่อยบางที มาสองตัวอย่างเงี้ยบางทีก็มาสามตัวเลย นะครับ ก็ก็ถือว่า มันน่าติดตามอยู่นะครับอืมก็เลยในคลิปนี้ก็เลยมาพูดถึงว่างวดที่แล้วเขาก็มาอีกหกหกสองเคยพูดไว้แล้วว่าซื้ออะไรเนี่ยให้ ให้ดักไว้เออให้ติดศูนย์เลขหกเลขเก้าไว้ นะครับแต่มันก็มันก็สามตัวมันก็ยากเหมือนกันเนาะเออแต่ก็ก็ยังดีอะเนาะถ้าถ้ามันออกภายในสามตัวนี้เราก็ยังมีโอกาสถูกเนาะดีกว่าไปซื้อเลขอื่นที่มันถ้าไม่มีสามตัวเนี้ยรางวัลที่หนึ่งหรือโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยไม่มีเลยนะครับอืม ก็ ในคลิปนี้ผมคิดว่า มันน่าจะมาอีกอ่ะ ผมมั่นใจว่าหกจะมาอีกไม่ล่างก็บนเนาะเออหรือไม่ก็ คือเลขศูนย์เลขเก้าเนี่ยก็น่ามาเนาะเพราะว่าเขาไม่มาอยู่หลายงวดละ นะครับเดี๋ยวเขาก็คงสลับออกออกมานะครับอืม ผมก็คิดว่า ถ้าเราจะไม่ดู คือคือเลขมันก็สัมพันธ์กันกับดวงดาวอยู่นะครับคราวที่แล้วมันก็สัมพันธ์กัน เลขสามเลขเจ็ดเนี่ยมันก็ เออเป็น เขาเรียกตรีโกณมันถึงกันนะครับดาวมันส่งแสงถึงกันสามกับเจ็ดเนี่ย อืม ส่วนส่วน หกเนี่ย เนาะสองก็ก็สัมพันธ์อยู่นะแต่หกเนี่ยมันมายังไงผมก็ดูแล้วมันก็ไม่ไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาเนาะเออ มันก็ไม่ได้สัมพันธ์กับลัคนาหรือว่าสัมพันธ์กับดาวอะไรแต่ว่ามันมามันมาคล้ายๆกับเป็นเลขเออเป็นเลขเออ มาประจำอ่ะเออขาประจำเขาเรียกขาประจำมามาตลอดเลยในปีนี้นะทั้งปีเลขหกก็เด่นมาก นะครับอืม ผมก็ ฝากไว้ว่าถ้าถ้าจะเล่นนะ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้เนี่ยนะ ผมก็มีหกตัวหนึ่งหรือหกสองตัวแต่ผมว่าถ้ามาก็จะน่าจะมาสองตัวดีถูกดีกว่าเนาะ มาสองตัวเนี่ย อาจจะเป็นหกหกหนึ่งหกหกสาม หกหกห้าอะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามากับเลขคู่ก็หกหกสี่ แปดหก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 แปดอะไรเงี้ยแต่ว่าไปสลับเอานะอืมมันอาจจะมาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือหามได้ นะครับมันอาจจะมาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง หรือว่า หามได้นะครับอืม ก็ ในคลิปนี้ ก็มาคุยมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันยังมาอยู่เลขศูนย์เลขหกเลขเก้าเนี่ยไอ้เลขมหัศจรรย์เนี่ยเออมันยังมาอยู่นะก็ยังไงแล้วก็ ซื้อติดติดทิ้งไว้นะซื้อลอตเตอรี่เนาะก็ไม่สนับสนุนให้ไปเล่นสลากกินแบ่งไอ้สลากหวยที่มันผิดกฎหมายก็อยากให้ซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะคนที่มีโชคมีลาภ ในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ ก็ ถูกลอตเตอรี่กันทุกคนเนาะในวันที่หนึ่งตุลาสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย เออถ้าเกิดว่า ท่านชอบท่าน ถูกใจหรือว่าเออมีเหตุมีผลดีก็ นะอย่าลืมให้กำลังใจกันก็กด ไลค์กดแชร์ กดติดตามนะกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจมีอะไรมาคุยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง สลากกินแบ่งเนาะหรือว่าในเรื่องอื่นๆที่เอาความรู้มาฝากท่านอาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ อยากจะดูดวงหรืออะไรก็ติดต่อผมได้ เดี๋ยวผมจะ เออฝากเบอร์ไว้นะครับ อืม ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่กัน ในคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ